แต่สิ่งซึ่งรัฐสภาแห่งนี้ จะต้องคอยติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด กระพริบตาไม่ได้ คืองบประมาณแผ่นดินในปี 2569 ซึ่งจะเริ่มใช้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย 1 ตุลาเนี่ย ท่านประธานครับเราต้องจับตาเพราะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงงบประมาณอย่างมโหระทึกอย่างมโหฬารโดยรัฐบาลของท่านอนุทินชาญวีรกุล ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงการ ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่หมายเป้าหมายจุดดำเนินการ ถ้าเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความเหมาะสม เปลี่ยนเพื่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นมากขึ้นกับพี่น้องประชาชนอันนี้เรารับได้ แต่หากเปลี่ยนเพื่อหวังผลทางการเมือง อันนี้น่าเป็นห่วง หากเปลี่ยนเพื่อตอบแทนบุญคุณ กับเสียงที่เลือกท่านมาอันนี้ยิ่งรับไม่ได้หากเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้เดี๋ยวเราเจอกันแน่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะต้องเกิดขึ้น อย่าให้ กลไกรัฐสภาอย่าให้กลไกประชาธิปไตยมันบิดเบี้ยวไปกว่านี้ วันนี้ กลไกความเป็นพรรคการเมืองไม่เหลือแล้วครับพรรคการเมืองอยู่ฝ่ายค้านยกมือให้นายก เป็นนายกรัฐมนตรีบางคนบางกลุ่มพาคน ไป3คน5คน ไม่ต้องมีคำว่าพรรค ได้ตำแหน่งได้ผลตอบแทน ได้งบประมาณสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ระบบรัฐสภาของเราล้มเหลวในระยะยาว หากท่านละเลยเป้าหมายระยะกลางและระยะยาว มุ่งเป้าแต่เพียงแค่ระยะสั้นเช่นเรื่องของคนละครึ่ง ซึ่งมีคำถามผ่านมาแล้วท่านสมาชิกหลายท่านก็อภิปราย ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้า เป็นการตั้งเป้าเพื่อที่จะให้ได้คะแนนนิยมจากประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงกันแน่ แต่ท่านประธานครับหากเราเบี่ยงเบนจากวัตถุประสงค์ในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจมันจะอยู่ในระดับที่ฝังรากลึก แล้วก็อาจจะเกิดผลกระทบในเชิงลบในระยะยาวได้ภาคการเกษตรผมค่อนข้างเป็นห่วง เพราะนายกรัฐมนตรีใช้คำหรูครับท่านบอกว่าเราจะไม่ขายประเทศ เราจะดูแลพี่น้องเกษตรกรผมยินดีนะครับที่ท่านพูดอย่างนั้น แต่ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านกำลังจะทำเรากำลังจะปกป้องภาคการเกษตรโดยที่เราไม่ได้สนใจในเรื่องของการที่จะให้พี่น้องภาคการเกษตรได้เกิดการปรับตัวเพื่อให้เกิดการแข่งขันเรากำลังปกป้องหรือกักขังพี่น้องเกษตรกรไว้ในกรงเดิมๆกันแน่ วันนี้สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องการ คือการปกป้อง หรือการปรับตัว